เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverZone นะครับผมก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire กันเหมือนเดิมเลยนะครับนะวันนี้ก็ตามปกคลิปเลย ก็คือผมจะมาอัปเดตข่าวสารกิจกรรมเกี่ยวกับอ่ากิจกรรมฉลองครบรอบสามปี Free Fire ของเรานั่นเองนะครับนะก็คือในเดือนนี้แหละในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับวันครบรอบสามปี Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะก็ผมไปเห็นข่าวสารจากเพจของ Garena Free Fire นะครับแล้วก็มีข่าวสารแจ้งเข้ามาว่ามีของรางวัลอะไรบ้างที่เราจะได้รับนะครับแล้วก็สามารถรับได้ยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยที่จะไปรับชมของรางวัลของฟรีเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณทุกๆยอดไลค์กันเลยนะครับขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราดูในตัวเกมมีกิจกรรมอะไรเข้ามาหรือเปล่านะครับนะเออก็มีกิจกรรมมาใหม่นะคุณผู้ชม Love Life Balance นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมตอนนี้ก็ผมเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็ผมได้สองชุดเลยนะครับแล้วก็คือเราจะต้องอ่าทำให้มันสมดุลกันนั่นเองเมื่อค่าพลังทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากันเราก็จะรับไปสองชุดไปเลยนะครับผมนะเออก็ผมเสียไปประมาณไม่เท่าไหร่เองนะครับประมาณอ่าไม่ถึงพันเพชรเลยนะครับสองชุดเลยนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับสองชุดนี้ก็ผมจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็สิบห้ากับสิบห้าก็ถือว่าได้เลยสำหรับสองชุดนี้ถาวรไปเลยนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยสำหรับกิจกรรม Love Life Balance นั่นเองรางวัลก็จะมีตั้งแต่เป็นชุดเนาะแล้วก็จะมีอ่ากระเป๋าตลกลายด้วยนะคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นแบบสุ่มนั่นเองนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยอย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับโอเคมีกิจกรรมอะไรอีกไหมเอ่ยเออก็ทางด้านของแลกไอเทมก็คือคุณผู้ชมสามารถไปแลกได้สำหรับโทเค็น เอฟ เอฟ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับผมก็มาบอกไว้ก่อนก็คือสำหรับ skin อ่า เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม อะไรเนี่ย Sapphire Blue นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถไปแลกได้ตัวนี้ก็คือเพิ่มความเร็วในโหลดหนึ่งหน่วยนั่นเองนะคุณผู้ชมก็สามารถไปแลกได้ในประมาณสองร้อยโทเค็นเนาะผมก็แลกมาแล้วก็คืออัปเดต patch ใหม่มามันก็มีตัวนี้มาให้แลกแล้วนะครับนะใครที่ยังไม่แลกก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยเพราะว่าเป็นของฟรีนะครับผมเนี่ยอ่าก็ของฟรีจากโทเค็น เอฟ เอฟ ใครโทเค็น เอฟ เอฟ เหลือก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมตามปกคลิปกันเลยแล้วก็แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยเอาเลยครับผมตอนนี้ก็คือเราอยู่ในรายการ What's up Free Fire ข่าวด่วน Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือตอนนี้ก็คือเป็นซับไทยเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับนะก็คือเป็นทางเพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับนะก็ได้อัปโหลดคลิปนี้มาแล้วนะครับก็คือเป็นภาษาไทยแล้วก็เคลลี่ก็พูดภาษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าว่าของฟรีที่เราจะได้รับเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็จริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่คลิปนี้ก็ได้รับข้อมูลข่าวสารมาเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับเดี๋ยวเรามาดู
ยินมาว่าจะมีแก๊งลึกลับจะมาเยือนที่นี่ในเสงสัยแล้วล่ะสิ
ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ อ่าจะมีแก๊งลึกลับมานะครับผมนี่
ไม่นานหลังอัปเดตผู้เล่นจะได้รับการเชิญให้เข้าร่วมงานกิจ
ไม่นานหลังจากการอัปเดตเนี่ยผู้เล่นจะได้รับเป็นการเชิญชวนเข้าร่วมเล่นเป็นกิจกรรมครบรอบสามปีของเกม Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นบัตรเชิญแบบนี้เลย สิบสี่ Day Time Channel นั่นเอง Coming Soon นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือจะมีกิจกรรมเข้าเชิญชวนเราทุกคนเลยนะครับเป็นกิจกรรมของอ่าสามปี Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูต่อเนื่องกันไปเลยก็แล้วกันนะครับ
กรรมครบรอบสามปีของเกมเราถ้าอยากได้ของฟรีก็อย่า
นี่เลยนะครับผมนะก็คือเป็นอ่า สาม อาร์ ดี Anniversary Activity หรือว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับครบรอบสามปีนั่นเองก็คุณผู้ชมก็ได้จะเห็นของรางวัลไปแล้วนะครับวันนี้ก็อาจจะมีแบบชุดตัวนี้เสื้อตัวนี้นะครับนะแต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะแจกฟรีนะครับนะเป็นชุดโจ๊กเกอร์ผู้ชายตัวนี้นะครับผมนะอาจจะแจกฉลองครบรอบสามปี Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าโคตรสวยเลยถ้าไม่แจกฟรีไม่น่าจะเอามาใส่ในเว็บกิจกรรมตัวนี้นะครับผมนะคิดว่าน่าจะแจกฟรีนะครับค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยเป็นกล่องศพตัวนี้ก็มีส่วนแจกฟรีแน่นอนเลยนะครับนะแจกฟรีแน่นอนแหละก็ต้องรอดูอีกทีว่าเขาอาจจะปรับเปลี่ยนของรางวัลได้ตลอดนะครับนะก็อาจไม่ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราดูต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ
พลาดเชียว
ตอนนี้เข้าเอ้ยมาวันที่เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมอ่าวันที่สามสิบอ่ะคุณผู้ชมวันที่สามสิบเดือนหกอ่ะคุณผู้ชมเอ้ย อ่าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดอ่ะประมาณนั้นเหรออ่า
ฟรีก็อย่าพลาดเชียว
ดูต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ
การฉลองครบรอบครั้งนี้เราจะสรุปเรื่องราวการเดินทางที่ผ่านมาตลอดทั้งปี
นี่เลยนะครับแล้วก็คือในการฉลองครบรอบนี่ก็คือจะมี แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับนะก็คือจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาในปีไหนในเดือนไหนก็จะมีบันทึกไว้หมดในหน้าเว็บกิจกรรมตัวนี้นะครับนี่
และบัตรกิจกรรมฉลองครบรอบ
แล้วก็จะมีให้เก็บโทเค็นด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตบนขวามือได้ดีนะครับนี่ก็คือจะมีโทเค็นตัวเลขสามตัวนี้แล้วก็โทเค็นแบบแบบตัวมันโครงสร้างตัวนี้เลยนะครับ
กิจกรรมใหญ่ๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ได้ด้วยในขณะที่คุณกำลังรำลึกถึงความหลังอยู่นั้นคุณยังสามารถทำภารกิจเพื่อรับรางวัลฟรีได้อีกด้วย
อืม สามารถทำภารกิจด้วยรับรางวัลฟรีได้อีกด้วยนะครับอ่า
เราจะต้องวุ่นแน่ๆ เมื่อเหล่าแรมเพจได้ควบคุมโลกของฟรีไฟเแห่งนี้อยู่โดยเฉพาะที่เกาะสวรรค์สงครามที่ยืดเยื้อได้สร้างความเสียหาย
ก็คือเราเนี่ยต้องช่วยกันนั่นเองนะครับนะทำให้เราเนี่ย สามารถสร้างเป็น เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมก็คือสร้างบูรณะเป็นเป็นเกาะสวรรค์ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือเป็นเกาะสวรรค์แบบใหม่เองเห็นไหมคุณผู้ชมเขาบอกว่าแรมเพจได้สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากเราจะต้องช่วยกัน สร้างนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่า
อย่างมากและเราจะต้องร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูมัน
เราต้องร่วมมือกันนั่นเองนะครับวันนี้ก็คือผมเคยบอกในคลิปนั้นว่าเขาแจกตัวละครฟรีอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าแจกตัวละครฟรีหรือเปล่าแต่ก็เขาไว้เลือกตัวละครนะครับไม่รับไม่ทราบว่าเขาจะให้เลือกไปทำอะไรนะครับนะก็ผมเลยสันนิษฐานว่ามันคงต้องแจกฟรีนั่นเองนะครับนะก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงกิจกรรมยังไม่เข้ามาผมก็ไม่ขอพูดเยอะนะครับนะเดี๋ยวเราดูไปก่อนดีกว่าคุณผู้ชมก็คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้แต่ผมค่อนข้างคิดว่ามันน่าจะแจกฟรีนะครับ
เดตนี้ผู้อยู่รอดทั้งหลายจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับ
นี่เลยนะครับแล้วก็คือเราต้อง
สำหรับ
ทำภารกิจให้สำเร็จนั่นเองก็คือเราจะต้องอ่าเก็บโทเค็นแล้วก็ฟื้นฟูเมืองใหม่นั่นเองนะครับนะก็คือเกาะสวรรค์เนี่ยจะมีเกาะสวรรค์แบบใหม่ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับนะก็คือจะมีแบบเอ่อเมืองโอ้โหใหม่เยอะแยะเลยนะครับนะเออแล้วก็
ฟื้นฟูเกาะสวรรค์แห่งนี้
เราจะต้องช่วยกันนั่นเองอ่าเราต้องการคุณประมาณนี้เลยนะครับผมนะเออ
เราต้องการคุณมาเข้าร่วมกับเราสิ สร้างเกาะสวรรค์ที่ดี กว่านี้ด้วยกันค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกนะครับนะเกือบลืมบอกไปเลยก็คือจะมีการแจกเป็นฮายาโตะไฟแบนด้วยนะครับนะหรือว่าจะเป็นฮายาโตะร่างสองนั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือคุณผู้ชมจะสามารถได้รับในอ่ากิจกรรมตัวนี้เหมือนกันเลยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนั่นเองนะคุณผู้ชมก็กิจกรรม สาม ปี Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ได้รับเหมือนกันเลยสำหรับฮายาโตะตัวนี้นะครับเออก็จะได้รับแบบทำภารกิจนั่นแหละก็คือเราจะเหมือนเคลลี่นั่นแหละปลุกพลังเคลลี่นั่นแหละครับผมโอเคผมก็เดี๋ยวเราอ่าดูวิดีโอนี้ไปแล้วใช่ไหมครับก็คือผมได้หาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับผมนี่ก็คือเป็นกิจกรรมอ่า สาม อาร์ ดี Free Fire Anniversary นั่นเองนะคุณผู้ชมหรือว่าจะเป็นครบรอบสามปี Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาอ่านเอามาแปลกันดีกว่านะครับวันนี้ก็คือจะเป็นข่าวสารจากเพจหลักเลยนะครับวันนี้เป็นเพจ Garena Free Fire เลยเพจหลักเลยนะครับแต่ก็จะเป็นของน่าจะจะไม่ผิดน่าจะเป็นของสเปนนั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาแปลภาษากันดีกว่านะครับวันนี้ก็ตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยแปลว่าอะไรเนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาแปลดีกว่านะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคคลุมไปแล้วก็แปลดูนะครับผมนี่ปุ๊บตลอดทั้งเดือนสิงหาคมมาฉลองที่สามกันเถอะ Free Fire ฉลองครบรอบอ่าเราจะมีของรางวัลให้คุณทุกเดือนมีทั้งเพชร skin บัตรอ่าก็จะเป็น skin บัตร Fire Pass นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คืออีกมากมายเลยนะครับนะก็คือจะมี Elite Pass แจกด้วยนะครับก็คือจะมีการแจกเป็นสิทธิ์ขั้นสูงฟรีด้วยนะครับผมนะก็คือจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเราเนี่ยก็คือถ้าจำไม่ผิดนะครับนะถ้าคุณผู้ชมได้ทันในปีที่แล้ว หรือว่าเป็นการครบรอบสองปี Free Fire เนี่ยเขาก็มีการแจกเป็นบัตร Fire Pass เหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมก็คือถ้าใครทันก็น่าจะนึกออกก็คือจะเป็น Fire Pass คาวบอยใช่ปะคุณผู้ชมก็คือตอนนั้นก็คือแจกฟรีให้เราเนี่ย login ครบสิบวันปุ๊บเรารับไปเลยนะครับวันนั้นสำหรับ Fire Pass รับฟรีไปเลยปลดล็อกฟรีไปเลยนะครับแล้วก็คือจะเป็นของเดือนกันยายนนั่นเองอ่าตอนนั้นก็คือภารกิจง่ายๆเลยแค่เราเนี่ย login ต่อเนื่องนะครับนะครบสิบวันก็คือเข้าเกมทุกวันทุกวันทุกวันให้ครบสิบวันเนี่ยก็จะได้รับไปฟรีๆเลยสำหรับบัตร Fire Pass สามารถเลื่อนขั้นของซีซั่นของเดือนกันยายนได้เลยนะครับผมนะซึ่งซีซั่นของเดือนกันยายนเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าซีซั่นถัดไปหลังจาก Sushi Manage เนี่ยเป็นเป็นซีซั่นเกี่ยวกับอะไรก็สามารถไปดูได้ที่มุมขวาตัว i เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งให้ที่มุมขวาตัว i นะครับก็สามารถไปคลิกดูได้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นของรางวัลที่เราจะได้รับฟรีในกิจกรรมครบรอบสามปี Free Fire นั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือเราจะต้องเข้าร่วมทำภารกิจกันด้วยกันนะครับผมนะก็ต้องรอดูกันเลยว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนแล้วก็เข้ามาตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าหากข้อมูลภายในคลิปวันนี้นะผิดพลาดตรงไหนแล้วก็ยังไงเนี่ยก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับผมนะก็ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเขาแจกบัตร Fire Pass ฟรีแน่นอนเลยแล้วก็อาจจะเป็นชุดโจ๊กเกอร์ตัวนั้นแหละเพราะว่าในหน้าเว็บกิจกรรมมีชุดโจ๊กเกอร์ตัวนั้นนะครับผมนะส่วนตัวละครที่จะแจกฟรีผมก็ค่อนข้างคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับนะเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยในสองปี Free Fire เนี่ยก็คือเขามีการแจกเป็นตัวละครด้วยนะครับแล้วก็คือให้เราจองนั่นเองนะครับหรือว่าคนนี้ขอจองนั่นเองคุณผู้ชมเห็นไหมก็คืออาจจะมีแจกอีกแล้วนะครับแต่อาจจะไม่แจกพวกตัวใหม่ๆหรอกครับผมบุฟฟราอะไรพวกนี้ที่มาใหม่ก็อาจจะไม่แจกนะครับอาจจะแจกตัวพื้นฐานนะครับและตัวแบบอ่าธรรมดาธรรมดานั่นเองนะครับนะที่ราคาไม่สูงนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับข้อถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษมาณตรงนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ